นี่ครับคุณปูเสร็จภารกิจแล้วครับ เตรียมตัวขึ้นเทรลเลอร์ย้ายกลับบ้านแล้ว สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม นี่ครับเหลืองอารามงามแท้ เทรลเลอร์ก็สีเหลืองครับแมคโครก็สีเหลือง ส่วนของป๋าตุงนี่เป็นสีเขียวนะครับ ความชอบไม่เหมือนกันนะครับ โอ้สบายเลยครับ ของป๋าตุงน่าจะทำแบบนี้นะครับนี่ทำแบบนี้ขึ้นสบายเลย ช่วงล่างนี่ไม่เอี่ยมเลยครับเจ้าคุณปูนี่ โอ้ดูเดินแรงมากครับ เอ้า
อ้าว เดี๋ยวจะตุ้ง ลองแท็กซี่ก่อน
โอ้ต้องดันช่วยครับ งั้นขึ้นไม่ไหว โอ้ไม่ต้องดันนะครับ อ๋อแต่จะค้ำครับ นี่เพิ่งเคยเห็นเจ้าคุณปู่ขึ้นเทรลเลอร์เป็นครั้งแรกนะครับที่มีบันไดนะครับ เพราะว่าไม่เคยได้ไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย ดูแต่คลิปของป๋าตุงนะครับ โอ้ตัวนี้นี่น้ำหนักน่าจะ20กว่าตันนะครับ โคมัสุ PC 200 รุ่น 3 นะครับ คันนี้นี่ซื้อของอาเสียตินนะครับ ซื้อมาโอ้หลายสิบปีแล้วครับ ซื้อมาเนี่ยก็ซื้อมาทำงานด้วยซ่อมด้วยนะครับคันนี้ตั้งแต่ยังไม่มีแคทนะครับ คันนี้จะมาก่อนนะครับ พอดีมาอยู่กับคนมีเงินนะครับก็เลยทำงานได้ ถ้าอยู่กับเถ้าแก่ไม่ค่อยมีเงินนี่เรียบร้อยครับคันนี้ ได้ปลูกสะระแหน่แน่ครับ เพราะว่าการลงทุนซ่อมนี่สูงมากคันนี้ เดี๋ยวก็เปลี่ยนเครื่องเดี๋ยวก็เปลี่ยนปั๊มนะครับ ตัวเดิน โอ้ซ่อมหลายอย่างครับซ่อมจนทำงานได้เหมือนทุกวันเนี่ยครับลงทุนเยอะ ครับ ไป โชคดีครับ ทีเดียวไปแล้วครับ โอ้เสียงดีมากครับ <laughs> โอ้หนักครับ โอ้สับสองแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ